เต็มปากเลยค่ะ อร่อยขนาดนี้เลยเหรอคะ วันนี้จะพาน้องเมตตามาชิมผักสดๆในแปลงกันเลยค่ะ นี่ลูก นี่ลูก นี่เดี๋ยวแม่เด็ดให้ นี่ไงของหนู ของหนู นี่นี่นี่ โอ้โห ใจเย็นๆลูก เอาน้ำสลัดด้วยไหมคะ เอากินผักเปล่าๆเลยเหรอคะ โอ้โห ไม่ต้องกินน้ำสลัดเลยใช่ไหม โอ้โห โอ้โห ทั้งคำเลยเหรอคะ <laughs> อร่อยขนาดนั้นเลยใช่ไหม แม่ปลูกนี่อร่อยมากเลยใช่ไหมคะ โอ้โห เต็มปากเลยค่ะ <laughs> แม่กินด้วยอร่อยไหม ใครชอบกินผักไร่รื่นรมย์ตบมือหน่อยค่ะ